Hall Effect ไร้สายเหมือนกัน เลือกตัวไหนดี MG68 Max และ Mars 68 รุ่นท็อปทั้งคู่นะ เคสอลู เคสพลาสติก เสียงแน่นกว่า เสียงสว่างกว่า แหลมกว่า แบต 10,000 มิลลิแอมแบต 3,790 มิลลิแอม Switch Asher Pro OKT Amethyst เหมือนกัน Polling Rate 8,000 Hz เหมือนกัน Scan Rate 64,000 Hz เหมือนกัน Activation Point ต่ำสุด 0.01 มิลลิเมตรเหมือนกัน และ Trigger ต่ำสุด 0.01 มิลลิเมตรเหมือนกัน Dead Zone ต่ำสุด 0 มิลลิเมตรเหมือนกัน มี DKS เหมือนกัน มี Toggle Key เหมือนกัน มี Mod Tap เหมือนกัน มี SOCD เหมือนกัน ไม่มี Lappy Snappy เหมือนกันจ้าสำหรับเพื่อนๆที่ดูใน YouTube นะครับ สามารถซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยให้ราคาถูกกว่าปกติได้นะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะ เพียงแค่กดเข้าไปในตะกร้าที่ผมปักไว้ให้นะตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้โค้ดส่วนลดพิเศษเลยนะครับ เฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยจาก 3,090 บาทนะครับ เหลือประมาณแบบ 2,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ คุ้มมากๆเลยนะ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถกดได้ทุกวันวันละครั้งเลย ถ้าไปกดแยกอ่ะเพื่อนๆจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองจิ้มๆดู